สวัสดีครับ เพื่อนที่รักครับ ครับเสียงที่ท่านได้ยินในขณะนี้ก็ ไม่ใช่เสียงใครครับเป็นเสียงจาก ผมเองครับปุ้ยเมืองสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็มีประสบการณ์ดีๆของหลวงปู่นะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ เกิดขึ้นมาจาก อาจารย์ของผมเองนะครับซึ่งอาจารย์ผมก็เป็นอาจารย์ทหารนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ท่านก็ เอาชื่อสมมุติท่านดีกว่าเนาะชื่อ อาจารย์หนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นอาจารย์ในสอนเกี่ยวกับเป็นรด.นะครับสอนรด.สอนทหารวิชาทหารให้กับนักเรียน นะครับ ซึ่งท่านก็เป็นคนที่แบบว่า ยังไงอะชอบลองของอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรื่องเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่อาจารย์เล่าให้ผมฟังนะครับไม่ใช่เหตุการณ์ที่ ไม่ใช่เหตุการณ์ที่ผมไปเจอด้วยตัวกับผมเองนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เล่าแล้วฟังกี่ครั้งก็ขนลุกทุกครั้งนะครับก็เลยมาแบ่งให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ มันมีอยู่วันหนึ่งนะครับอาจารย์เล่าให้ฟังว่า วันนั้นรู้สึกว่า มีคนแบบว่า ข่าวเกี่ยวกับการลองพระเครื่องอะไรเงี้ยนะครับเอาไปยิงเอาอะไรเงี้ยตะกรุดนะครับหลายๆอาจารย์เอาไปยิงกัน นะครับ และอาจารย์ผมที่ชื่ออาจารย์หนึ่งนี่แหละก็เลย รู้สึกอยากจะลองของดูบ้างอยากจะลองพระแถวบ้านเราเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับก็เลยอยากจะลองเหมือนอื่นเขา ครับ แต่ที่จริงท่านก็ไม่อยากลองเท่าไหร่หรอกแต่ว่า มันก็อดใจไม่ได้นะครับ <laughs> ก็อย่างที่เป็นกันอยู่นะครับเพราะว่าเนาะเรามีของดีก็อยากจะลองกันดู นะครับโดยส่วนตัวผมไม่สนับสนุนนะครับลอง เกี่ยวกับพระเครื่องอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่า เป็นเหมือนการดูถูกครูบาอาจารย์นะครับ เรื่องนี้ก็คือท่านลองไปแล้วก็เลยเล่าให้ฟังกันนะครับ อาจารย์ได้ไปลองที่ศูนย์ยิงปืนนะครับ ศูนย์ยิงปืนที่จังหวัดสุรินทร์เรานี่แหละนะครับ วันนั้นจำได้ว่า ท่านเล่าให้ฟังนะครับว่าเอาปืนใน M16 นะครับ แล้วก็เอาพระเครื่องของหลวงปู่เจียมนะครับ แต่ผมไม่บอกนะครับว่าเป็นรุ่นไหน เอาไป แขวนไว้กับไอ เป็นเสานะครับเป็นเสาไม้นะครับแล้วก็ ลองยิงปืนดูนะครับยิงดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับทดสอบดูว่าจะเหนียวหรือเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ปรากฏว่านัดแรกที่ยิงเข้าไปนะครับ ไม่แตกนะครับยิงก็เสียงแก๊กแก๊กเงี้ยนะครับ มันคล้ายๆด้านนะครับแล้วก็ลูกที่สองที่สามก็ยิงก็เหมือนเดิม อาจารย์ก็เลยบอกว่าคิดอยู่ในใจตอนนั้นแกว่า ไอ้ปืนมันเสียหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยลองหันไปทางอื่นดู แล้วก็ยิงตั้งหลายนัดนะครับ ปรากฏว่ายิงกี่ครั้งก็แตกทุกครั้งนะครับเวลาหันไปทางอื่นเนาะ แต่พอหันมาทางเหรียญหลวงปู่ที่แขวนไว้ตรงเสาที่เล็งยิงนะครับ ยิงยังไงก็ไม่ออกสักนัดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากเลย ท่านเล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ยท่านจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวก เกี่ยวกับพระเครื่องอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าท่านก็เป็นออกแนวแบบพวกนักเลงอะไรเงี้ยนะครับ นะเป็นคนที่ดื้อนะครับไม่ค่อยได้ เชื่อพวกธรรมะธรรมโมเท่าไหร่นะครับ ก็หลังจากนั้นอาจารย์ก็เริ่ม เชื่อในพุทธคุณของเหรียญหลวงปู่เจียมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ วันนี้ก็เป็นการทดสอบเทสเฉยๆนะครับให้เพื่อนๆได้เอ็นนั้นกันเพราะว่าผมจะแต่งพิมพ์แต่งเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้อรรถรสเท่ากับเล่าให้ฟังเนาะมันจะไหลลื่นกว่านะผมว่าครับก็ ดีไม่ดียังไงก็นะครับเดี๋ยวจะปรับปรุงไปเรื่อยนะครับให้เพื่อนๆได้ติดตามกันดูแล้วกันครับวันนี้ครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะแต่งไม่ใช่แต่งนะครับ <laughs> เล่าให้ฟังนะครับนะจากประสบการณ์ของหลายๆท่านที่เจอมานะครับซึ่งท่านอาจจะไม่เคยได้ฟังมาก่อนนะครับส่วนท่านที่เคยฟังมาแล้วนะครับก็ เพิ่มเติมข้อมูลนะครับผมครับวันนี้ ครับผมปุ้ยเมืองสุรินทร์ต้องลาท่านผู้ฟัง <laughs> ลาท่านผู้ที่ฟังนะครับคลิปนี้คลิปเสียงนี้นะครับไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ